ครับทศพร ทัศนะ เป็นนักดนตรีอิสระ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นครูสอนดนตรีไทยมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปบรรเลงครับ เริ่มต้นเกิดในครอบครัวที่คุณพ่อเป็นนักดนตรีไทยครับ ผมจึงได้รู้ได้เห็นในเรื่องของดนตรีไทย แล้วก็ได้รับความรู้ในครั้งแรกเลยจากคุณพ่อนะครับ แล้วก็เริ่มเรียนดนตรีไทยในระดับ มัธยมศึกษา แล้วก็ต่อด้วยระดับอุดมศึกษาครับ แน่นอนครับดนตรีไทยมีเสน่ห์ตรงที่ว่าดนตรีไทยนั้นมันเป็นเอกลักษณ์ของเราเองนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบความที่มันเป็นของเราเลยนะครับ มันคือเสน่ห์เพราะว่าเราไม่สามารถจะหาสิ่งนี้ได้จากที่ไหนครับ ปัจจุบันผมสอนอยู่ที่มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปบรรเลงนะครับ สามารถมาพบเจอกันได้ทุกวันอาทิตย์ครับผม น้องๆที่มาเรียนนั้นส่วนมากเป็นมือสมัครเล่นนะครับ เรียกว่ามาเรียนโดยที่บางครั้งก็ไม่ได้หวังว่าตนเองจะไปในทิศทางของดนตรีไทย แต่ว่ามีความชอบนะครับในเสียงของดนตรีไทย อย่างเช่นมีแรงบันดาลใจอาจจะมาจากภาพยนตร์ หรือว่ามาจากสื่อต่างๆ ที่น้องๆเห็น แล้วก็พอทราบว่าชีวประวัติของท่านเนี่ยก็คือนำชีวประวัติของท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะเนี่ยไปสร้างเป็นภาพยนตร์เนี่ย นักเรียนก็เลยตามหาว่าเอ๊ะแล้วคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะนั้นอยู่ที่ไหน มี ประวัติอย่างไร ก็เลยตามหาสถานที่ก็คือมาตามมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะครับ ปัจจุบันที่มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะมีเปิดสอนดนตรี หลากหลายครับ ก็คือดนตรีไทยทั้งหมดมีทั้งเครื่องสายแล้วก็เครื่องปี่พาทย์ในส่วนของผมนี้ผมสอนในเรื่องของปี่พาทย์ก็คือมีระนาดเอกระนาดทุ้มฆ้องวงใหญ่ฆ้องวงเล็ก แล้วก็กลองชนิดต่างๆครับในการสอนระนาดเอกก็ เนื่องจากว่าระนาดเอกเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ ต้องใช้สองมือเล่นไปพร้อมกัน ฉะนั้นวิธีการสอนระนาดเอกขั้นแรกก็ต้องฝึกการใช้มือซ้ายมือขวาไปให้พร้อมกัน ซึ่งตรงนี้จะเรียกว่าเป็นความยากของการฝึกระนาดเอกครับ ซึ่งมันเป็นการฝืนธรรมชาติของร่างกายเราครับ สิ่งที่น้องๆต้องเตรียมพร้อมเลยก็คือว่าในการเรียนกับการเล่นดนตรีนั้นแตกต่างกัน ในการเล่นเราจะเล่นอะไรก็ได้ ซึ่งมันอาจจะไม่เป็นแบบแผน แต่ในการที่เราจะมาเรียนรู้ เราจะต้องฝึกให้เป็นแบบแผน ค่อยๆไปทีละขั้นละตอน ดังนั้นน้องต้องมีความอดทน เพราะว่าความอดทนจะนำไปสู่ทุกอย่างเลย เพราะว่าถ้าน้องอดทนต่อการ ฝึกได้ฝึกฝนได้ น้องก็จะมี ศักยภาพที่มากขึ้น พัฒนาฝีมือได้เร็วขึ้นครับ เรื่องของฆ้องวงครับ เนื่องจากว่าฆ้องวงเนี่ยมีลูกอยู่รอบตัวเรา แล้วมีระยะห่างในการที่จะตีให้ลงปุ่มตรงกลางเนี่ยค่อนข้างมีความยาก ฉะนั้นน้องจะต้องฝึกฝนค่อนข้างมากเลยครับ เพื่อที่จะให้ตีได้ลงปุ่ม และอีกอย่างหนึ่งฆ้องวงเนี่ยครับ ไม่ได้ตีตำแหน่งเดียวตลอดนะครับมีการตีเป็นคู่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคู่8คู่4คู่3มีลูกสะบัดมีการตีด้านซ้ายด้านขวาฉะนั้นการฝึกในการลงมาให้ตรงปุ่มตำแหน่งนี้เรียกว่าค่อนข้างสำคัญครับถ้าเครื่องดนตรีที่ชอบมากที่สุดผมอาจจะตอบไม่ได้โดยทั้งหมดแต่ผมจะชอบไปทางด้านเครื่องตีมากนะครับเครื่องเคาะนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า percussion ผมจะชอบไปทางเครื่องเคาะมากไม่ว่าจะเป็นระนาดต่างๆขิมก็ถือว่าเป็นเครื่องเคาะนะผมก็ชอบตีชอบฟัง กลองต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับจะชอบ ระนาดเอกนั้นนะครับชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็น คำว่าเป็นหนึ่งเอกหมายความคำว่าเป็นหนึ่งซึ่ง ในวงของวงปี่พาทย์เนี่ยระนาดเอกเปรียบเสมือนกับผู้นำของวงฉะนั้นผู้เรียนเนี่ยจะต้องมีเรียกว่ามีปฏิภาณมีไหวพริบมีฝีมือนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปตอนแรกระนาดเนี่ยต้องตี2มือพร้อมกัน การฝึกฝนต้องใช้ความอดทนมีวินัยสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่จะตีระนาดเนี่ยจะต้องเรียกว่า ฝึกฝนเป็นอย่างมากแล้วเมื่อตีระนาดได้คล่องแคล่วเนี่ยครับจะนำไปสู่การตีเครื่องมืออื่นๆได้อย่างคล่องแคล่วเช่นเดียวกันครับ การนำดนตรีไทยไปบรรเลงกับสากลนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในระดับครูบาอาจารย์นะครับทางผมเองผมก็เล็งเห็นว่าดนตรีก็เป็นภาษาสากลสามารถร่วมเล่นด้วยกันได้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ว่าของเราเป็นอย่างไรสากลเป็นอย่างไรเราถึงจะสามารถปรับจูนเข้าหากันได้ทีนี้ผมก็ได้ร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมได้เข้าไปเป็นสมาชิกวงกอไผ่อันนั้นเป็นครูของผมได้ร่วมเล่นเพลงประกอบภาพยนตร์เคย ทำเพลงประกอบภาพยนตร์โหมโรงร่วมกันนะครับได้เห็นการทำงานของรุ่นคุณครูว่าท่านร่วมเล่นกับสากลอย่างไรผมก็นำความรู้ตรงนั้นประสบการณ์ตรงนั้นมาปรับใช้มาสร้างวงเล่นกับเพื่อนๆพี่น้องนะครับในการที่จะผสมผสานดนตรีไทยกับดนตรีสากลครับการผสมกันมีอยู่ในความคิดผมก็คือในความเข้าใจของผมนะครับการผสมกันมีอยู่2แบบด้วยกัน 1. เราเข้าหาสากล 2. สากลเข้าหาเราทีนี้จะเข้าด้วยอะไร ดนตรีนั้นมีอยู่2อย่างด้วยกันก็คือ เมโลดี้นะครับก็คือทำนอง2 rhythm ก็คือจังหวะ มันหยิบยืมกันครับสมมุติเราเอาเสียงดนตรีไทย เอาทำนองดนตรีไทยแต่ใช้จังหวะสากล อย่างนี้ก็ถือว่านำร่วมกันได้ 2. เราใช้ทำนองสากลแต่เราใช้จังหวะไทย หรือเราจะปรับประยุกต์ใช้กันอย่างไรก็ได้ขอให้เรารู้ว่าจังหวะสากลเป็นแบบไหนจังหวะไทยเป็นแบบไหนเมโลดี้ไทยคืออะไรเมโลดี้ไทยสากลเมโลดี้สากลเป็นอะไรนะครับแล้วเราก็สามารถมาประยุกต์ใช้ร่วมกันได้ครับผมคิดว่าในปัจจุบันนะครับผมเล็งเห็น นักดนตรีรุ่นใหม่นะครับเปิดกว้างมากขึ้นทีนี้เปิดกว้างมากขึ้นหมายความว่าในสังคมยอมรับเสียงไทยมากขึ้นซึ่งเมื่อก่อนนะครับเพลงโดยทั่วไปดนตรีไทยเราจะเล่นเพลงเรียกว่าเป็นเพลงไทยเดิมเลย ตรงนี้ต้องยอมรับว่าในสังคมเราจะไม่เข้าใจ แต่เราได้ปรับปรุงใหม่ก็คือว่าน้องๆเนี่ยได้นำดนตรีไทยไปเล่นเพลงป๊อป เพลงที่เข้าถึงง่าย เพลงที่เรารู้จักกันดี เพลงป๊อปไทยธรรมดา แล้วเดี๋ยวนี้เริ่มเข้าไปสู่ร้านอาหารต่างๆ ก็ใช้แทนดนตรีสากลได้แล้ว หรือว่าใช้ผสมผสานในการประยุกต์เล่นเพลงทั่วไปให้เข้าถึงง่ายก่อน สลับสับเปลี่ยนกับการนำเอาเพลงไทยไปปรับปรุงให้ฟังง่ายมากขึ้น ก็เรียกว่าตอนนี้สังคมเปิดกว้างมากขึ้น แล้วผมมองว่าทิศทางต่อไปเมื่อน้องๆเรียนรู้มากขึ้น มีเทคโนโลยีมากขึ้น ดนตรีไทยตรงนี้จะเข้าถึง โลกได้มากขึ้นครับ คือ ดนตรีไทยอะครับ จริงๆแล้วเวลาเราเรียนเนี่ย สิ่งที่เราได้เนี่ยโอเค อาจจะเป็นเรื่องฝีมือการดนตรี แต่สิ่งที่มันมากกว่านั้นก็คือ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการเข้าถึงภายในจิตใจของเรา การเรียนดนตรีไทยทำให้เราเข้าไปลึกถึงจิตใจ ใช้จิตใจควบคุมร่างกาย ในสิ่งตรงนี้ผมมองว่าเป็นประโยชน์มากๆกว่าการที่จะเล่นดนตรีเป็น เพราะว่าเราได้รู้จักจิตใจได้บังคับจิตใจได้ควบคุมจิตใจของเรา เวลาเราไปทำงานหรือเราเจออุปสรรคอะไรต่างๆ อะไรก็แล้วแต่ เราจะสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ เราจะรู้จัก ประยุกต์ใช้รู้ว่าตอนนี้เราเริ่มโมโห เราเริ่มโกรธ เราเริ่มควบคุมสติไม่ได้ ดนตรี ที่เราเล่นออกมาครับ มันคือการควบคุมสติ เอาสติไปสั่งร่างกายให้มันไปตามที่จิตใจเราคิดอยากจะโซโล่ลูกนี้ เราฝึกมาร่างกายเราไปไหม อันนี้มันเป็นการฝึก ฉะนั้นผมมองว่าดนตรีเนี่ยมีคุณหลายอย่างนะครับ นอกจากจะเล่นดนตรีเป็นแล้วนะครับ ถ้าน้องๆฝึกจนเก่งก็สามารถนำไปใช้เป็นอาชีพได้นะครับ แต่ถ้าน้องๆไม่ได้ไปทางด้านดนตรี ผมคิดว่ามันสามารถนำไปใช้ในทุกๆสายงานเลยครับ ครับสำหรับน้องๆรุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็นนักดนตรีนะ ผมชื่นชมน้องๆรุ่นใหม่ๆมากเลย เพราะว่าน้องๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีสื่อในการเข้าถึงวิชาความรู้ตอนนี้อยู่ในโซเชียลแทบทั้งนั้นเลยนะครับ น้องๆสามารถที่จะไปเรียนรู้จากตรงนั้นได้เลย แต่สิ่งที่สำคัญครับที่จะฝากถึงก็คือ อยากให้น้องๆมีคุณครู เพราะเราจะรู้ว่าความรู้ที่อยู่ในโซเชียลนั้นนะมีที่ไปที่มาอย่างไร เราจะได้เรียนรู้ของรากของเราว่าความรู้มันมีที่ไปที่มาและนำไปใช้อย่างไร นะครับ เมื่อเรามีความรู้แล้วอยากให้น้องๆเนี่ยใช้เทคโนโลยีให้มีประโยชน์นะครับ สมัยนี้เนี่ยเรียกว่า สื่อทุกอย่างเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆที่น้องๆสามารถทำเพลงเองได้นะครับนำไปใช้ต่อยอดนะครับนำเสียงของดนตรีไปใช้ทำเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อสื่อสารกับสังคมที่กว้างขึ้นนะครับสังคมโลกที่มันกว้างขึ้นเนี่ยก็ อยากให้น้องๆได้ทดลองทำกันดูครับเทคโนโลยีกลับมาสู่ดนตรีไทยนำมาใช้ร่วมกันได้ครับ ปัจจุบันในส่วนที่ผมมองนักเรียนดนตรีไทยนั้นจริงๆแล้วไม่ได้น้อยลงครับ จริงๆคนเรียนดนตรีไทยมากขึ้นด้วยเพราะว่าปัจจุบันผู้ปกครองเข้าใจแล้วว่าการเรียนศิลปะเนี่ยมันเสริมสร้างเรื่องของ EQ ของเด็กสมัยใหม่ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผู้ปกครองจะมุ่งเน้นไปที่การเรียนวิชาการแต่ว่าปัจจุบันนี้เรามองที่เรื่องของ EQ เรื่องของความรู้สึกการควบคุมความรู้สึกมากขึ้นซึ่งดนตรีวิชาดนตรีนะครับไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยดนตรีสากลเนี่ยผู้ปกครองพยายามให้ลูกหลานเรียนมากขึ้นแต่ สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือว่า ดนตรีไทยเนี่ยอาจจะถูกเห็นในสังคมน้อยลงนะครับถูกรับใช้สังคมน้อยลงเนื่องจากว่าดนตรีไทยปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยมีงานทุกงานครับจะต้องเอาดนตรีไทยไปเล่น ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานอะไรงานบุญต่างๆรวมถึงงานศพด้วยแต่ปัจจุบันนี้ มันเป็นสิ่งอื่นหมดเลยนะครับเป็นวงดนตรีสากลหมดเลยที่ตอบสนองความต้องการของสังคมฉะนั้นผมจึงมองว่าคนรุ่นใหม่แหละครับ ที่เรียนรู้ปัจจุบันอยู่นี่แหละครับที่มองเห็นดนตรีสากล ว่าทำไมเขาอยู่สังคมได้และเรียนรู้อดีตที่เป็นดนตรีไทยของเราเนี่ยแหละครับนำมาประยุกต์ใช้กับปัจจุบันให้ได้เพื่อที่จะทำให้ดนตรีไทยเนี่ยอยู่กับอนาคตต่อไปครับผมคิดว่าผมเป็นส่วนเล็กๆครับที่ช่วยสืบสานนะครับเพราะว่าผมได้นำวิชาความรู้ของคุณครูนะครับมาสืบสานต่อมาส่งต่อโดยเป็นตัวกลางก็คือเป็นครูนั่นเองในการ ส่งต่อความรู้นี้ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ๆแล้วก็บางทีอาจจะเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆนะครับในการที่เรานำดนตรีไทยเนี่ยไปแสดงในมุมต่างๆวงดนตรีไทยก็ยังสามารถเล่นกับดนตรีเพื่อนบ้านของเราได้อย่างเช่นวงดนตรี C ASEAN Consonant ครับซึ่งผมก็เป็นตัวแทนประเทศไทยที่ได้รับโอกาสนะครับในการเป็นผู้บรรเลงระนาดในนามตัวแทนประเทศไทยซึ่งได้บรรเลงร่วมกับอีก9ประเทศในเพื่อนบ้านอาเซียนครับก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านอาเซียนในกลุ่มเอเชียหรือจะเป็นดนตรีตะวันตกผมคิดว่าถ้าเรารู้เรารู้เขานะครับดนตรีสามารถเล่นร่วมกันได้เพราะดนตรีคือภาษาสากลครับ
โอเคเรียบร้อยครับ
ครับ ลืมคัดเลย